อ่ะโบนั่งลง นั่งลงแล้วมาหาแม่มา เออ นั่งลง โอ้โห <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โอ้
อืม
โอ้ยโอ้ยเจ็บลูก
โอ้เสียงอะไรนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สมาชิกแม่หญิงเยอะมากค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ต้อนรับเข้าสู่เดือนมกราคมนะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศหนาวมายังไม่หยุดเลยนะคะ ทุกคน รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ครับครับอ่ะสวัสดีครับค่ะไว้ก่อนแล้ว คนไหนจะกินอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บมาก่อน จุ๊บจุ๊บอือหือเอออีกรอบอีกรอบอีกรอบอือหืออือหือ
ชื่นใจ
อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งจะได้ครบสามรอบอือหือเก่งมาก รับรางวัลไปเลยจ้าโอ้โห ช่วงนี้นะคะ น้องมหาเฮงนะคะ ตกมันนะคะ แต่ว่าเขาก็แบบว่ายังใจดีอยู่นะคะ แต่แม่หญิงก็ระวังตัวอยู่นะคะ ทุกคน น้ำดูสังเกตจากน้ำตรงขานะ ไหล ไม่หยุดเลยแล้วก็ตรงขมับนะคะอ่ะจุ๊บอีกจุ๊บอีกอืมอ่ะรับรางวัลไปเลยค่ะ น่ารักมากนะคะมหาเฮงเนาะเย้อะไรนี่ไปล่อเขาอีกอ่ะอ่ะอ่ะจุ๊บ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 อืมชื่นใจ
ว้า
อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เขาห่วงแม่เขา
อืมชื่นใจ รับรางวัลไปเลยค่ะ
จะไม่บัวเทนเลย
เอาเดี๋ยวปอกให้น้องบัวกินหน่อยละกันเพราะน้องบัวอยากกิน <laughs>
อืม
เออไม่ทำอย่างนั้น
กระโดดยังไง
จ้าจ้า
กระโดดเป็นลิงเป็นค่างเลย
อ่ะอ่ะอ่ะน้องบัวกินอ่ะค่ะพี่เฮงเก่งมากพี่เฮงเก่งมากครับตกมายังใจดีด้วยไหนสวัสดีค่ะกล้วยสวัสดีค่ะกล้วยยังไงครับสวัสดีครับ บนสูงบนสูง
ขอแกล้ง
อืมชื่นใจ ชื่นใจแม่มากเอาดีๆอีกรอบหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
เมื่อกี้เพิ่งแต่งหน้ามาเองนี่
เหม็นเหมือนเมตตาไหมคะ
<laughs> อุ้ยมาไม่ตาปากเหม็นมาก สวัสดีครับค่ะกล้วยครับ แม่หญิงจะไม่เข้าใกล้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้มหาเฮงนะคะเขาตกมัน เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาเดี๋ยวโทษแม่หญิงอีกนะคะ พี่เฮงใช่ไหมเก่งนะ เป็นเด็กดีใช่ไหมอืมจุ๊บหวังจุ๊บปุ๊บ
โอ้
อืม
บัวบัว
อืมน่าแฉะมากค่ะแฉะด้วยน้ำลายมหาเฮงเก่งมากครับผม โอ้มหาเฮงเป็นเด็กดีมากอ่ะบัวบัวก็อยากกินบอกอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ใบบัวกินด้วยนะคะใบบัวอยากกินมากอ่ะ กลัวเหรอ
โอ้ <laughs>
มีเหล่ด้วยนะ เหล่ดูมหาเฮง
น่ารักนะ
นอนลงสิไหนนอนลง นอนลงก่อนนอนลง นอนลง นอนลงสิ นอนลง นอนลง ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าสวัสดี นอนลง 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 เออ นอนลง เออ นอนลง เออละ เออ เออ เอา
นอนเอากล้วย
ไม่ใช่ นอนลง นอนลง
ก็นอนแล้วนะคะ
นอนลงอ่ะนอนลงอ่ะนอน นอนอ่ะนอน นอน
ปึ๊บตั้งหลักใหม่หยิบ
นอนลง ไม่ใช่อย่างนี้ มันไม่ใช่ ลูกนอนลงดิ ลูกนอนลงดีๆเนาะ
ตกแล้วค่ะ นอนลงแล้วเนี่ย
ไม่ใช่นอนเอียง เอาหัวไม่ใช่ นอนลง พี่เฮงอ่ะ เอา เอา เอา
เอาไปทางตะกร้าเลย
เอา เอาไปจ้อย ไปบัวบอกเอา
บัวบัวอยู่นี่ อยู่ในกราบ
เอา ให้พี่เฮงเขากินไปเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เขาก็กำลังแบบเป็นหนุ่มกำลังตกมันอยู่ แม่หญิงไม่อยากเข้าใกล้มากนะคะ อันนี้ถือว่าใกล้มากแล้วสำหรับช้างตกมัน ปกติเขาจะไม่เข้าใกล้ขนาดนี้นะคะ สังเกตดูนะคะ เนี่ยน้ำมันตรงนี้เขาเรียกว่าขมับ น้ำมันตรงนี้เขาเรียกว่าตรงขมับแก้มน้ำมันจะไหลนะคะ อาการตกมันจะมา พร้อมด้วยตรงอวัยวะเพศนะคะ จะมีน้ำไหลออกมาไม่หยุดจะเป็นอย่างนี้ ลักษณะของช้างตกมันนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ส่วนมากน่ะ ช้างตกมันก็จะโวยวายอารมณ์แรงมากนะคะ แต่ของมหาเฮงนี่คือแบบว่ายังเบลอยู่นะคะ เขาเรียกว่าตกมันเด็กนะคะ ตกมันเด็ก ตกมันเด็ก ตอนกลางคืนนะเขาจะร้องเสียงอู้ อู้อู้พูดตลอดเลยเสียงดังมากนะคะ ใช่ไหม กินกล้วยเดี๋ยวแม่เอาหญ้ามาให้ ผสมกินกับกล้วย เอาหญ้ามาให้มหาเฮงกินนะคะ มหาเฮงก็จะได้กินกับกล้วยนะคะเขาเรียกว่ากินแกล้มกัน กินแกล้มกันเนาะ ถอย ถอย อร่อยไหมครับ เอา
หมดแล้ว
ไม่มีอะไรแกล้มแล้วอะ
<laughs>
เอาหญ้ามาให้กินแกล้มกับกล้วยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้หมดตะกร้าแล้ว เอาอีกบ่ เอาอีกเนาะ เอาอีกเนาะเออ
หมดหมด
เอาเก็บมาให้แม่มาเก็บมา เก็บมา เก็บมา อ๋อ
เก็บตะกร้าลูกไม่ได้เก็บหญ้าแล้ว
เก็บมาเร็ว เก็บมาเร็ว เก็บมาค่ะ ขอบคุณนะคะ เออ น่ารักจังเลยน่ารัก อืมหันหน้าไปทางนู้น เก็บมา เก็บมา โอ้ย เก็บมาค่ะ
หรือ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ฉลาดเนาะ
น่ารักมาก เอาอีกเนาะ เออ เอาอีก เอาอีก เอาอีกเนี่ย
อืม เก็บไหม <laughs>
ไม่อยากให้เขาเอางานมา แต่เอาขอเพิ่มหน่อย